คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับแอดมินก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับ หวยรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งนะครับ เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมก็มาชมแนวทางนะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ที่จะออกนะครับในงวดวันพฤหัสนะครับผมตรงกับวันพฤหัสนะครับวันที่หนึ่งนะครับ ก็มาชมนะสถิตินะครับผมล่าสุดนะครับ สถิติล่าสุดนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับผม มกรานะครับเลขที่ออกนะครับ หกตัวนะครับ สามแปดสี่ สามเก้าห้านะครับผม เลขเลขบนนะครับผมก็จะมีนะครับนี่เลขล่างนะครับก็จะมีห้านะครับ ก็จะมาตรงกันนะครับกับท้ายเลขเก้านะครับผมเป็น เป็นเบิ้ลหลังนะครับผมแบบล่างมีห้านะครับบนก็ต้องมีห้านะครับผม สำหรับแนวทางนะครับก็มาชมนะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กับแนวทางนะครับกับเลขสามตัวนะครับเลขที่ออกนะครับมีเก้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด ล่างเก้า เจ็ดนะครับสังเกตดีๆนะครับผมพี่น้องเป็นสูตรตำรานะครับผมงวดนี้ถ้าไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามไว้นะครับ สังเกตนะครับ บน ล่างนะครับผมมีเจ็ด บนก็ต้องมีเจ็ดนะครับเป็นสูตรตามตำรานะครับผมเนาะแอดมินก็จะเจาะตามตำรามาให้พี่น้องรับชมนะครับ ก็เจาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับในงวดนี้นะครับ ก็มาชมต่อนะครับในงวดวันที่นะครับสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เลขที่ออกนะครับ สี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สามนะครับก็มาชมนะครับสี่ สอง สี่นะครับหก ศูนย์ สามนะครับ ล่างมีสามนะครับ นี่นะครับ บนก็ต้องมีสามนะครับติดมานะครับสามงวดซ้อนแล้ว สังเกตนะครับ ล่างมีสามเก้าบนก็ต้องจะมีสามติดมานะครับผม นะครับเรามาชมกันต่อนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งนะครับผม มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเลขที่ออกนะครับ แปด สาม ห้า ห้า สาม แปดนะครับแปด สาม ห้า ห้า สาม แปดนะครับ บนมีสามนะครับติดสามล่างก็ต้องติดสามนะครับ สถิตินะครับ นี่นะครับ ชมเลยนะครับสถิตินะครับ สี่งวดติดนะครับผมสังเกตดีๆนะครับจะมาเว้นวันที่สิบหกนะครับที่ผ่านมานะครับ สิบหกมีนานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับล่าสุด แปดเก้าศูนย์สี่สองสองนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมงวดเดียวนะครับ ที่ไม่ตรงกันนะครับ นะครับสำหรับงวดนี้งวดเดียวนะครับที่ไม่ตรงกันนะครับก็มาลุ้นตามต่อนะครับกับเลขออกวันอังคารนะครับผมเนาะกับตารางนะครับ มีสูตรตารางกำลังวันเลขออกนะครับพลาดยากนะครับผม นะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับเนาะถ้าพี่น้องที่ เข้ามาใหม่นะครับผม ก็มาดูเลขตารางวันนะครับผม มีเจ็ดนะครับมีห้านะครับมีสามนะครับมีแปดมีศูนย์นะครับผม แล้วก็มีเก้าแล้วก็มีสองนะครับแปดบวกศูนย์นะครับ สำหรับเลขตารางนะครับกำลังวันเลขออกวันพฤหัสนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ได้คอมเมนต์มานะครับอยากชมแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับแอดมินก็จะลงไว้ให้ดูนะครับ สำหรับเลขคัดมานะครับได้หกตัวนะครับ เลขคัดมาได้หกตัวนะครับ เก้าศูนย์สองนะครับ แปดเจ็ดห้านะครับ เก้าศูนย์สองนี่นะครับแปดเจ็ดห้านะครับสำหรับแนวทางไทยในงวดวันที่นะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งเดือน มีนานะเดือนเมษายนนะครับ หนึ่ง ทับศูนย์สี่นะครับเนาะทับหกสี่นะครับ แนวทางนะครับรัฐบาลไทยเจาะหกตัวนะครับ แล้วก็ได้สองศูนย์สามนะครับ เก้าแปดห้านะครับสองศูนย์สาม เก้าแปดห้านะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็มาลุ้นตามต่อหลักร้อยนะครับ นะครับ หลักร้อยนะครับ คัดออกมานะครับ คัดออกมานะครับได้สี่ตัวนะครับ ได้สี่ตัวนะครับ เลขสี่นะครับเป็นกำลังวันอยู่นะครับผมเนาะ เลขสี่เป็นกำลังวันนะครับแอดมินจะดึงมาใส่นะครับเนาะอาจจะมาติดมานะครับลืมเขียนนะครับ สองบวกสี่นะครับเป็นกำลังวันนะครับ แอดมินลืมเขียนลงไว้ให้นะครับก็มาชมหลักร้อยนะครับ หลักร้อยมีแปดเจ็ดห้านะครับ แปดเจ็ดห้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็เก้าแปดห้านะครับ ครับแล้วก็สี่ แปดสี่สองนะครับ แล้วก็แปดสี่ศูนย์นะครับได้ห้าคู่นะครับหลักร้อยนะครับ แอดมินจะตีตารางไว้ให้นะครับได้ห้าคู่นะครับ นี่นะครับห้าคู่นะครับผม สำหรับเลขสามตัวนะครับถ้าชื่นชอบตัวไหนนะครับผมเนาะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับเลขหลักร้อยนะครับ ก็มาดูเลขสองตัวนะครับที่แอดมินจับได้นะครับ จับออกจากตารางนะครับ ในงวดวันที่นะครับ หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สองเจ็ดนะครับผม เจ็ดห้านะครับแปดห้านะครับสี่สองนะครับ สี่ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์สองนะครับ ที่แอดมินจะติ๊กเด่นให้นะครับ นี่นะครับ จะขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับแปดห้านะครับ แปดห้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับผมแล้วก็สี่สองนะครับ แล้วก็ศูนย์สองนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ในงวดวันพฤหัสนะครับผม พฤหัส เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขชอบออกวันพฤหัสนะครับตามกำลังวันนะครับผมนะครับ ก็มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่ไม่สนใจนะครับก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับเนาะถ้าพี่น้องที่ไม่สนใจกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมก็ฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากแอดมินมานำเสนอนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับก็มีสิทธิ์หลุดนะครับก็มีสิทธิ์เข้านะครับผม นะครับแต่ว่าหลักนี้สูตรนี้นะครับผมเนาะก็มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับชอบก็ตามนะครับพี่น้องไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าแอดมินพูดผิดประการใดนะครับก็กราบขอโทษนะครับผมขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอพี่น้องมีความสุขนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ